สาธารณสุขจังหวัดตราดค่ะได้มีการเปิดเวทีเสริมสร้างองค์ความรู้เจ้าหน้าที่ในเรื่องของโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์รวมไปถึงการคัดกรองโรคเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ นายแพทย์ภานุวัฒน์โสพลเลิศพงศ์ผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดได้เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างองค์ความรู้เจ้าหน้าที่เรื่องโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการคัดกรองโรคเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อรายใหม่ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดโดยกลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อจัดขึ้นโดยมีคณะอนุกรรมการโรคเอดส์จังหวัดตราดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากโรงพยาบาลสาธารณสุขอำเภอและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลรวม แปดสิบ คนนะคะเข้าร่วมโครงการที่ห้องประชุมโรงแรมเอวาดาตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองตราด สำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างองค์ความรู้เจ้าหน้าที่ในเรื่องของโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการคัดกรองโรคก็เพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อรายใหม่และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงานเครือข่ายระดับจังหวัดอำเภอชุมชนรวมทั้งร่วมกันจัดตั้งทำแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาโรคเอดส์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นำผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษาโดยมีวิทยากรจากกองโรคเอดส์กรมควบคุมโรคสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต หก จังหวัดระยองและสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ หก จังหวัดชลบุรีร่วมให้ความรู้พร้อมทั้งมีการแบ่งกลุ่มย่อยเพื่อร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในพื้นที่อีกด้วยค่ะ